สวัสดีค่ะ วันนี้ มาพบกับพี่เตยหอมที่ร้าน คาเฟ่วาลินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานศิลปะของอาจารย์เกียรติศักดิ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เกียรติศักดิ์ทำไมอาจารย์ถึงวาดรูปนี้
สวัสดีครับ อ๋อรูปนี้เป็นรูปผู้หญิงครับผู้หญิง ชอบแต่งตัวใช่ไหมชอบแต่งหน้าใช่ไหมเวลาผู้หญิงจะสวย มันก็ต้องแบบแต่งให้มีสีสันใช่ไหม นี่จะเป็นรูปดาราดาราของฝรั่ง มันก็จะมีความงามแบบทรงผม แบบผู้ใหญ่ใช่ไหมแล้วเด็กถ้าจะเป็นเด็กก็จะแบบมัดจุกใช่ไหม นี่ก็จะมีสีสันมีลวดลายผ้าผู้หญิงชอบแต่งตัวใช่ไหมก็จะมีลายผ้าที่ใส่สวยงามเพื่อจะให้ ผู้หญิงได้มี ความสวยงามเราต้องใส่เสื้อผ้าลวดลายที่สวยสีสันใช่ไหม
เดี๋ยว
โอเคครับยินดีเลยครับน้องเตยเดี๋ยววันนี้อาจารย์เกียรติจะพาน้องเตยพาชมงานศิลปะนะครับว่ามีแบบไหนบ้างเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ชมนะไปเราจะไปไปกันดีกว่า เริ่มจากมาฝั่งนี้ก่อนเนาะมามาดูภาพฝั่งนี้ก่อนใกล้ๆ อ่ารูป รูปนี้อ่า เข้ามาเลยเข้ามาเลยครับน้องเตยอ่ารูปนี้ก่อนก็จะเป็นนักฟุตบอลนะครับศิลปินเขาชอบนักฟุตบอล ทีมลิเวอร์พูลอะไรเนี่ยที่เขาชอบ เขาก็จะวาดว่าเหมือนวาดวาดรูปคนเหมือนใช่ไหมน้องเตยเคยวาดรูปคนคนไหม คนก็จะมีตา มีปากมีท่ายิ้ม เป็นยังไงอะไรใส่เสื้ออย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นภาพวาดใบหน้าคน อันนี้ก็จะเป็นรูปรถเก่าใช่ไหมเราจะดูรถเก่าก็จะวาดด้วยสีน้ำน้องเตยเคยวาดสีน้ำไหม อ่าวาดวาดเส้นใช่ไหมเราเอาสีน้ำลงเข้ามาดูใกล้นะเข้ามาใกล้ก็จะมีสีน้ำใช่ไหม วาดเป็นรถเก่าเนาะแล้วก็ ระบายสีน้ำ รูปนี้มาดู รูปรูปต่อไปข้างบนก็จะเป็นรูปทุ่งหญ้าดอกหญ้า ทุ่งดอกหญ้าที่ น้ำตกสร้อยสวรรค์แถวผาแต้ม เคยไปไปเที่ยวภูเขาไหมภูเขาก็จะมีทุ่งดอกหญ้า แดดส่องมาเวลาเราไปเที่ยวภูเขาเนาะ อันนี้จะรูปแมวอันนี้เป็นรูปแมวชอบแมวไหม อ่าชอบแมวอันนี้ก็จะเป็นรูปแมวน่ารักนะครับ ของพี่เขาวาดเรานะ อ่าทีนี้เราไปดูข้างในห้องดีกว่านะตามไปในห้องกันดีกว่า เคยเคยทางนี้ค่ะ อ่ามาไปดูข้างในนะครับดึงมาดึงเข้าไป อ่า นะอ่ามาดูใกล้ๆก่อน เดี๋ยวตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นรูปอะไรครับเนี่ยดูไหมเป็นรูปอะไร อ่าพญานาคดูดูรู้ อันนี้ก็จะเป็นรูปพญานาคอันนี้เป็นรูป แจกันดอกไม้อันนี้สีน้ำอันนี้จะเป็นรูปอะไรที่ดูน้องเตยงานน้องเตยดูรู้รู้เรื่องไหม ดูไม่รู้เรื่องที่แสดงว่าเป็นงาน นามธรรมดูไม่รู้เรื่องใช่ไหม อ่างั้นก็ไปดูรูปอื่นที่ดูรู้เรื่อง อันนี้เป็นรูปบัตรนะรูปบัตร อ่ามาดูมาดูมามาดูด้านนี้ทีนี้ มาดูมาดูรูปวัดมาดูวัดวัดนี้เคยไปไหมชื่อบทเคยไปไหม นี่วัดพระธาตุหนองบัวอ่าอันนี้จะเป็นรูปวัดเรืองแสง อ่า รูปพระธาตุหนองบัวทำไมชอบรูปนี้นะครับ มันสวย
อืม
สีสวยใช่ไหมชอบสีสวยใช่ไหมครับ ศิลปะก็ต้องระบายสีเนาะมันก็ต้อง ใส่สีลงไปชอบสีนี้ชอบ แต่ว่าชอบรูปนี้เพราะว่าสีสวย
อืม
ยังไม่หมดนะคะทุกคนยังเหลือรูปภาพสวยๆอีกมากมายค่ะ ถ้าทุกคนอยากมาดูของจริงให้มาที่ร้านคาเฟ่วารินนี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ